สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลาแล้ว รู้ทันการเมืองไทยต้องรู้ให้ทันนะครับการเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่ อย่าไปเครียดกับมัน ติดตามดูให้สนุกดูที่เขาจะออกยังไงเอออยากแนะนำรัฐบาลก็ง่ายเขียน Facebook ตัวเองไปเลยเขาก็อ่านเองนะครับเพราะถ้า อยากจะรู้ว่าเขาอ่านไม่อ่านลองด่าเขาดูเดี๋ยวก็หมายสารมา <laughs> เขียนเองวันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากผมต้องคุยกับท่านพลโทภราดร พัฒนถาบุตรอดีตเลขาสมชเลยสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับพี่วรรณวิทย์ครับแมวครับเชิญครับผม
เรื่องหนักเลย
ครับ
นอนไม่หลับ
ครับ
หลังจากทรัมป์เขาบอกเขาจะมาเป็นประธานเจรจาเองเลย
ครับ ครับ
ชิบหายแล้วเราก็ยุ่งกันใหญ่ดีครับเนี่ยเป็นเป็นรองเลยนะเพราะจะเอา
ครับ ครับ
Nobel Prize สักอย่างแล้วเราได้อะไรอ่ะ
นั่นแหละครับคือเราต้องเห็นชัดนะครับว่า
เออ เออ
มหาอำนาจเนี่ย จากที่ในอดีตเนี่ยนะฮะความยิ่งใหญ่ในสงครามเย็นสงครามอุดมการณ์
อืม
คอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยมันไม่ได้จางหายไปเปลี่ยนตัวแบบเท่านั้นแหละเป็นรัฐขยายมหาอำนาจ
อืม อืม
กับแสวงหาพื้นที่
อืม
นะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศตน
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจโจทย์ตรงนี้นะครับเขาก็จะต้องจ้อง
อืม
การขยายอำนาจตรงนี้ก็คือทางภูมิรัฐศาสตร์
อืม
ก็จะมองอยู่ตลอดเวลาและทำให้ตัวเองเป็นผู้นำโลก
อืม
พอมาตรงนี้ฮะมันเลยเกิดข้อคำถามในสังคมไทยประเทศไทยเหมือนกัน ว่ากรณีที่เรามีปัญหากัมพูชาเนี่ยเอ๊ะเรามีกลไกเรียกว่าทวิภาคียึดโยงกับ
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อืม
สี่สิบสี่
อืมอืม
มีคณะกรรมการเขตแดน เจ บี ซี มีครับกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี คณะกรรมการ
อืม
ระหว่างทางทหารภูมิภาคอาร์
อืม
บี ซี เอ๊ะ
อืม
และไอ้กลไกเหล่านี้เนี่ย
อืม
แสดงว่า มันยังไงอ่ะมันก็เป็นกลไกที่น่าจะเป็นสองประเทศใช่แต่พอตอนเนี้ยที่เราเป็นอยู่ที่คนสงสัยว่าไอ้ทวิภาคีของเราเนี่ย
อืม
แต่องค์ประกอบเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนไม่ใช่ทวิละ
อืม
ตั้งแต่กรณีที่ทรัมป์ใช้มาตรการภาษีเข้ามา
อืม
จัดการเพื่อจะให้สองประเทศนี้บอกเฮ้ยยุติการยิงอ้าวพอมีสหรัฐเข้ามาอ้าวมีพี่จีนอีกมาร่วมเป็นสักขีพยานอ้าวมีมาเลเซียเข้ามาก่อนและมาขอเป็นผู้นำในทางอาเซียน
เออ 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 เออ
มีคณะผู้สังเกตการร่วม
อืม
ฉะนั้นไอ้กลไกที่เรามีอยู่เนี่ยคนมันเลยตั้งข้อสังเกตให้กลไกมันชื่อทวิแต่องค์ประกอบมันไม่ใช่แล้วพอสหรัฐเนี่ยเขาต้องการชิงการนำเพราะทรัมป์เนี่ยมีความประสงค์อย่างยิ่งเลยไอ้เรื่องได้โนเบลไพรส์ในเรื่องเป็น
เออ เออมันจะบ้าเออ
เป็น
สันติภาพ
สันติภาพเลยนะครับประธานาธิบดีแห่งสันติภาพเนี่ยเพราะว่าจะโชว์ฟอร์มตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครน
เออ เออ เออ
ก็ไม่สำลิดนะฮะ
เออ
อ้าวอิสราเอลฮามาสก็ไม่สำลิดเอ๊ะแต่คราวนี้เริ่มส่งบรรยากาศดีอิสราเอลฮามาสเริ่มทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมามีข้อตกลงแล้ว
อืม
เพื่อจะยุติการหยุดยิงจะมีการแลกตัวประกันก็จะเอาสมรภูมิไทยเนี่ย
อืม
กับกัมพูชาอ่าเป็นเป็นตัวมาประกอบอีกเพื่อไปตรงนั้นแต่ถ้าเราถามว่าอ่ะ
อืม
เราคงไปห้ามเขาอะไรไม่ได้หรอกครับพี่เราก็ต้องปล่อยเขาไป แต่สิ่งที่เราต้องตระหนักที่สุดนะครับ แล้วต้องส่งสัญญาณไปหาเขาด้วยนะครับ ทั้งมหาอำนาจทั้งหลายอะสิ่งที่เราพึงประสงค์ว่าเฮ้ย กัมพูชาเนี่ยห้ามมาลุกรานไทย
อืม
แล้วเราก็ไม่ลุกรานกัมพูชา นะครับถ้าเราป้องกันตนเราเองฉะนั้นเรายืนหยัดหยุดที่จุดนี้แต่ไอ้ที่ของคุณจะว่าไงเนี่ยเราคงไปห้ามไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะต้องส่งสัญญาณบอกว่าเอ้ยกัมพูชาเนี่ยมาลุกรานเราไม่ได้ใช่ครับ
แต่
ครับ
ที่เราน่ากลัวมากเลย
ครับ
ถ้าเขามาเจรจาแล้ว มันทำให้เราบิดเบี้ยวไปหมดเลย
ครับ
แล้วจีนก็ จ้องมองอยู่
ครับ
ถามเสแมวว่าแนะนำรัฐบาลหน่อยที่เขาควรจะทำยังไง
ตอนนี้พอสหรัฐโผล่ปั๊บจีนก็โผล่ทันทีด้วยอัครราชทูตที่อยู่ที่กัมพูชาก็บอกเอ้ย
เออ เออ เออ
เรียกว่าจะ เกื้อกูลในการรักษาอธิปไตยของกัมพูชา
เออ
แล้วก็จะช่วยในการพัฒนา
เออ
นะครับตรงเนี้ยเราก็ดูดีว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณเกื้อกูลช่วยเหลือในเรื่องพัฒนานะ
อืม
แต่ถ้าในเรื่องจะมารุกรานผมนี่ห้ามนะ
อ่า
อ่าแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นมุมกลับอ่ะถ้าเขาจะช่วยการรักษาอธิปไตยของกัมพูชา
อืม
มันก็มีมุมเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้ากรณีเกิด มีการสู้รบขึ้นมาแล้วไทยมันเกิดปรับเป็นการเชิงรุกเหมือนจะไปภาพออกปรากฏว่าเป็นลุกรานหรือเปล่าอ้าวเอ๊ะจีนจะมาเกื้อกูลกัมพูชาไหม
อืม เออเออ
ใช่ไหม เราก็ต้องตั้งข้อสังเกตตรงนี้นะครับแต่ไม่ว่าจากสหรัฐหรือจีนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราเลยต้องกลับมาของชุด
เออ
ความคิดหลักคิดที่ว่าการพึ่งพาตนเอง นะครับสร้างภูมิคุ้มกันตนเองก็คือหมายความว่า เราก็จะต้องสถาปนาความมั่นคงพื้นที่บริเวณชายแดนแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้เรามีศักดิ์สงครามเหนือกับกัมพูชาในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองการทหารการต่างประเทศต้องเหนือกันหมดเพื่อจะเป็นคำตอบว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามต่อไทยนะครับเพราะเราจะไปคาดหวังมหาอำนาจหรือใครจะมาเกื้อกูลเราเนี่ยไม่ได้
ครับ
เราต้องยืนอยู่ตรงนี้ฉะนั้นไอการสถาปนาตรงนี้มันมีสี่พันธกิจเป็นหลักที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราเหนือชั้นกว่าหรือไม่พันธกิจที่แรกนะครับก็คือในเรื่องการปฏิบัติการข่าวนั่นแหละครับเฮ้ยต้องแทรกซึมต้องรู้ว่า เป้าหมายทางทหารกัมพูชาอยู่ที่ไหนฐานยิงอยู่ที่ไหนส่งกำลังอยู่ที่ไหนคลังอาวุธอยู่ที่ไหนอะไรเบ็ดเสร็จเด็ดขาดต้องมีศักยภาพไหมแต่การสู้รบที่ผ่านมาบ่งชี้ว่าเฮ้ยเรามีตัวนี้ชัดเจนใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องของการทหารพันธกิจที่สองก็สำคัญอีกคือการตรวจการเนี่ยฮะลาดตระเวนวางกองกำลังที่เราวางกองกำลังบูรพากับสุรนารีแล้วก็แผนพร้อมเผชิญเหตุซึ่งเมื่อเกิดเหตุขึ้นอาจแสดงว่ากองทัพใช้ได้เพราะว่าตอบโต้แล้วก็สามารถป้องกันตนเองได้การลาดตระเวนก็โอเคถือว่าใช้ได้แต่ตอนนี้เราเริ่ม มีสิ่งบอกเหตุไงว่าเฮ้ยไอ้เครื่องไม้เครื่องมือการลาดตระเวนต้องเปลี่ยนไปแล้วจากที่เคยใช้กองพันมีการหน่วยลาดตระเวนต่างๆเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเว้ยก็ต้องมีโดรนต้องอาจต้องมีการปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็อนุมัติให้กองทัพอากาศและที่จะมี anti-drone ระบบ anti-drone นะครับต่อต้านโดรนเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็เข้ามาลาดตระเวนกับเรา
โอ้เยอะ
เยอะมากแต่ไอ้สองเนี่ยสองข้อเนี่ยเป็น ทางทหารเราถือว่าเอ้ย แข็งแรงละถือว่าน่าจะเหนือกว่าเหนือแน่ๆทางการทหารเพราะไม่งั้นเราสถาปนาสิบเอ็ดพื้นที่ไม่ได้หรอก
อ่า
จริงไหมครับแต่พันธกิจที่สามเนี่ยที่จะรับต่อมาคือจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนตรงเนี้ยสำคัญนะมันถึงเป็นที่มาของกรณีว่าเฮ้ยสร้างรั้วสร้างรั้วสร้างรั้วนะครับอันเนี้ยเห็นด้วยครับเราต้องสร้างเพราะรั้วเนี่ยพอมันมีการสร้างเราเอาจากหลักเขตที่มันสมบูรณ์แล้วที่ไม่เป็นปัญหาหลักเขตทั้งหมดเจ็ดสิบสามหลักเขตประมาณนั้นเนี่ยนะครับมันมีปัญหาที่ยังเป็นปัญหากันเนี่ยเพราะถูกโยกซ้ายไปขวากันมาเนี่ยแค่หนึ่งในสามแต่สองในสามมันเบ็ดเสร็จอันเนี้ยคำว่าหลักเขตการคำสร้างรั้วเนี่ยเราควรกระทำแต่กระทำปุ๊บเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องไปรั้วก่ออิฐก่อปูนรั้วเหล็กต่างๆรั้วอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือใช้ได้แล้วการป้องปรามเนี่ยแล้วก็ลามมันเป็นรั้วลวดหนามเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันจะติดเครื่องมือในการตรวจการอะไรต่างๆได้และการกั้นรั้วเนี่ยพี่เขาจะกลับว่าเป็นการเสริม
ครับ ใช้ได้ ครับ
ไอ้เขาเรียกเป็นการไอ้เขาเรียกว่าเป็นการเสริมความมั่นคงของเราขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าพอหลักเขตชัดการรั้วก็เสริมความมั่นคงพอหลังแนวรั้วมาเนี่ยมันจะเป็นการจัดระเบียบชายแดนเพื่อมาจัดการทั้งหมด
อืม อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องความรับผิดชอบของสมชกรมน
ครับ
มหาดไทยมารับผิดชอบเรื่องฮะ
ครับ
ในเรื่องการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับในเรื่องของการบริหารจัดการการโยกย้ายถิ่นฐานผู้อพยพต่างๆไร้ชาติไร้สัญชาติข้ามชาติอะไรต่างๆการ แน่นอนครับสร้างพื้นที่ปลอดภัยเฮ้ยวางมาตรการการปลอดภัยพี่น้องประชาชนกองกำลังประจำถิ่นกองกำลังประชาชนเรียบร้อยนะอ่าและอันสุดท้ายก็คือในเรื่องของพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังซึ่งมหาดไทยรับผิดชอบก็เอ้ยกรณีเกิดศึกสงครามก็อพยพประชาชนทหารไปข้างหน้าประชาชนสนับสนุนอย่างไรนะครับแล้วก็อันเนี้ย พันธกิจอันที่สามเนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบของสมชกรมนแล้วก็มหาดไทยส่วนภารกิจสุดท้ายเนี่ยนะครับที่สำคัญมากทีเดียวคือการสร้างความสัมพันธ์ กับประเทศเพื่อนบ้านและตรงเนี้ยกระทรวงต่างประเทศต้องเป็นแม่งานแล้วมันต้องขยับขึ้นอีกนะฮะแบบที่เรากำลังเจอตอนนี้ครับกับประเทศเพื่อนบ้านไม่พออาเซียนอีก
อืม
ยู เอ็น เอส ซี คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติและ ยู เอ็น แล้วก็กับมหาอำนาจ
โอ้
ตรงนี้พอเรามาเจอไอ้สองเด้งจีนกับรัสเซียเนี่ย
เออ
ตอนนี้ที่พี่น้องประชาชนก็กลับหงุดหงิดเพราะเดิมดูดูดีกว่ารัฐบาลเดิมนะฮะเพราะไปตอบใน
เออ เออ
ยู เอ็น ต่างๆเข้าท่าแต่พอมาเจอที่ทรัมป์โผล่มาปั้งจีนโผล่มาตอนนี้ประชาชนก็อ้าวทำไมไม่รีบสวนกลับเร็วๆอ่ะ
เออเออ เออ
ว่าท่านจะอะไรอันนี้เป็นเรื่องของท่านไม่ว่าอยากจะ Nobel Prize ก็ว่าแต่ต้องยืนยันว่าเอ้ย
เออ เออเออ
กัมพูชาต้องไม่มาลุกรานไทย
อืม
ไทยมีสิทธิ์จะป้องกันตนเองเต็มที่พร้อมสนับสนุนการป้องกันตนเองของประเทศไทยอย่างเต็มที่ตรงเนี้ยพอเราช้าพอทูตจีนพูดกับกัมพูชาก่อนสหรัฐสื่อมาก่อนเนี่ยคนก็เริ่มมองว่าเอ๊ะ
อืม เออ
เฮ้ยมหาอำนาจมันไปทางนู้นอีกหรือเปล่าวะ
ไปแล้วเออ
เออพอไปทางนู้นเนี่ยมันจะไปยึดโยงกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติถูกไหมเพราะมหาอำนาจมันอยู่ตรงนั้นคนก็เฮ้ย
เออเออ อืมอืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปตรงนั้นเนี่ยเกิดมีเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยไปตรงคณะมนตรีนั่นอ้าวสั่งประเทศไทยสันติวิธีอีกแล้วไปศาลโลกอีกแล้วอ้าว
เออ เออเออ
มันอย่างนั้นหรือเปล่าตรงนี้ครับฉะนั้นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้านกับเรื่องการต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ต้องรีบโต้ตอบเร็วใช่ครับ
โอ้เนี่ยรัฐบาลต้องรีบดำเนินการอย่างเสแมวเลย
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าที่เสแมวบอกทหารเนี่ยเขาไม่ห่วงเลยแต่เขาบอกทหารเราเนี่ย
ครับ ครับ
เหตุการณ์ตรงที่ทรัมป์มาเนี่ยเดี๋ยวทหารจะแย่
ใช่ครับ
รบเก่งจริงทำเก่งจริงแต่
ครับ ครับ
โดนรอบด้านตีหมดเลยไม่ไม่รู้ว่า
นี่ไงพี่
รัฐบาลไทยเนี่ย
นั่นแหละครับ
มันดันไปเอาเขาหรือเปล่าอีกเออเอาตัวรัฐบาลเลยนะว่ามันสู้จริงหรือเปล่าคราวที่แล้วก็โดนรัฐบาลไปทีได้หยุดอ่ะเอาไหนอันที่สองเขมรนี่มันใกล้ชิดกับอาวาไอ้ไปเจรจากันในเรือก็เป็นเรือของไอ้เบนจามินไอ้เบนจามินก็เป็นคนสนิทของไอ้ฮุนเซนแล้วก็เป็นคนสนิททักษิณไอ้ชิบหายแล้วทหารบอกแล้วกูจะไปรบกับใครวะเนี่ย
ครับ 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 ใช่ครับ นี่ไง ฮุนเซน ครับ ครับ ครับผมถึงบอกเนี่ยเพราะภาพตรงเนี้ยที่การเผชิญเหตุกับการแก้สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย
เออ เออ อืม
มันต้องเป็นทีมเวิร์กอย่างที่เราบอกใช่ไหมการทหารเสร็จเฮ้ยการจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนฝ่ายกรมนฝ่ายมหาดไทยสมชเรียบร้อยไหม
เออ อืม อืม
อ่าฝ่ายความสัมพันธ์เฮ้ยกระทรวงต่างประเทศเรียบร้อยไหมเพราะอันนี้ฮะที่เราเป็นคำตอบเลยว่า
อืม เออ
จากไอ้ภัยคุกคามในตัวแบบที่เปลี่ยนไปอ่ะพี่ที่เราเผชิญตอนนี้
อืม ครับ
มันเป็นสงครามลูกผสมสงครามไฮบริดเขาเรียก
เออไฮบริด
พอสงครามไฮบริดปั๊บก็โอ้โหแม่ทั้งนอกแบบทั้งในแบบนะครับทั้งปฏิบัติการจิตวิทยาโฆษณาชวนเชื่อ
เออ อืม
ไอ โอ fake news การทูตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอ้าวการบ่อนทำลายทางเศรษฐกิจปัจจุบันเนี้ยกัมพูชาใช้เครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อไงกับ fake news เป็นเครื่องมือเพราะ
อืม เออ อืม อืม
ศักยภาพทางทหารแพ้เราเฮ้ยงั้นเอาเครื่องมืออื่น
อืม อืม
ฉะนั้นมันจะผสมผสานกันหมดไอ้ผสมผสานตรงนี้มันน่ากลัวแบบที่พี่บอกอะเฮ้ย
อืม
พอเรื่องไอ้การทูตเว้ยกับเรื่องการเมืองระหว่างประเทศอ้าวมันไปใช้เครื่องมือตรงนี้ไง
เออ เออ
ไปสร้างสัมพันธ์กับมหาอำนาจ
อืม
เอามากดเราอะฮะ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราไม่รู้เท่าทันและไม่แสวงความร่วมมือไว้นะครับอันตรายเพราะว่าไอ้เรื่อง เอ็ม โอ ยู ที่เรามีอยู่แผนที่หนึ่งต่อ สองแสน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ตำนานก็มาจากมหาอำนาจฝรั่งเศสอีก
อ่าใช่
ไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน ไหม
ใช่
กัมพูชาก็ไปใกล้ชิดไว้พอไปใกล้ชิดฝรั่งเศสได้สหรัฐได้จีนได้โอ้โหไปคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติอย่างนี้เราเหนื่อยเลย
อืม ยุ่งเลยเออฮะ
ยุ่งเลยพอเราจะไปร้องอะไรเนี่ยอ้าว
ติดหมด
ติดหมดใช่ครับ
เออ แล้วมหาอำนาจทั้ง สหรัฐแล้วจีนเนี่ย
ครับ ครับ
มันวีโต้ปั้งเดียวร่วงหมดเลยนะเออ
อ่ะร่วมหมดเลยไอ้เราจะร้องอะไรอ้าปากก็ตกแล้วอ่าแต่พอของกัมพูชาเกิดสนับสนุนมาเฮ้ย
เออเออ ร่วงแล้วเออ เออ
หยุดยิงประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กนู่นไปศาลโลกอ้าว
เออ เออ เออเออ
วุ่นเลยใช่ครับ
วุ่นเลยนะครับ
ครับ
ทหารเนี่ยในฐานะที่แมวก็เป็นทั้งสมชทั้งทหารเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนเนี้ย พี่ว่ามันปวกกระบาลแล้วนะแล้วกูกูกูจะยังไงวะเนี่ย
มากพี่ ใช่ครับเพราะว่าความรับผิดชอบตอนนี้เหมือนสถานการณ์หน้างานที่จะพรุ่งนี้จะต้องมีการผลักดันพี่น้องประชาชนกัมพูชาออกจากหนองจานอย่างเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออ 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 เออวันที่สิบเนี่ย เออ
มันต้องใช้อะไรที่ว่าฮะประกอบกำลังร่วมทั้งหมดของที่กำลังใช่ไหมครับแล้วจริงๆเนี่ยทหารเนี่ยมันเป็นผู้กุมสภาพในพื้นที่
อืม อืม
เป็นคนประกาศใช้กฎอัยการศึกเป็นกฎหมายแม่ที่ครอบคลุมทั้งหมด
อืม
แต่การปฏิบัติการตรงนี้ฮะปรากฏว่าทหารเองมันไม่ใช่ปฏิบัติการกองหน้า
อืม อืม
มันเหมือนเป็นเจ้าภาพที่บูรณาการการยุทธผสม
อืม
นะฮะไม่ว่ากำลังพลเรือนตำรวจทหารแต่กองหน้าเนี่ยมันกลายเป็นต้องเป็นตำรวจถูกไหมฮะกับกับป่าไม้
อืมอืม อ่า
ซึ่งเราเน้นถึงการบังคับใช้กฎหมายฉะนั้นตรงเนี้ย ทหารก็จะต้อง ดูให้ดีเพราะสิ่งที่สำคัญนะไอ้กองหน้าที่ไปเผชิญกับประชาชนกัมพูชาเนี่ยพอหันมาข้างหลังประชาชนไทยมันดันข้างหลังเราอยู่อีก
เออใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าเกิดการปฏิบัติการเจ้าหน้าที่เฮ้ยมันดูหน่อมแนมเนี่ย ประชาชนก็บอกว่างั้นเดี๋ยวแสดงเองนะมันก็จะยุ่งอีกครับฉะนั้นตรงเนี้ยไอ้การบังคับใช้กฎหมายตรงเนี้ยเราก็ต้องแสดงออกให้เกิดความชัดเจนเพราะขณะเดียวกันทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีกำลังทหารอยู่แนวโน้นแต่เขาก็ระมัดระวังเพราะว่าถ้าเขาเกิดใช้ทหารลุกเข้ามาปั๊บเรามีสิทธิความชอบธรรมเลยอ้าวมาลุกรานนี่ว่า
อ่า อ่า
งั้นเราก็จัดการแต่เราจัดการพวกนี้เราบอกเฮ้ยเราจัดการป้องกันตนเองใช้กฎหมายของเราบังคับใช้กฎหมายแต่พรุ่งนี้ สิ่งบอกเหตุที่จะต้องให้พี่น้องประชาชนเชื่อใจเนี่ย มันต้องมีการแสดงออกเลยครับของการปฏิบัติการยุทธการเราว่าเอาจริง เอาจริงก็หมายความว่าเฮ้ยเจ้าที่ที่ปฏิบัติการพร้อมทั้งชายทั้งหญิงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเฮ้ยเป็นสากลไม่ว่าจะเรื่องแก๊สน้ำตาไม่ว่าจะเรื่องกระสุนยางไม่ว่าจะรถน้ำไม่ว่าจะเอาแรดไอ้ความถี่สูงที่สำหรับ
เออ อ่า
ผลักดันประชาชนต่างๆเนี่ยเราต้องแสดงศักยภาพเลยรถคุมขังจอดเรียงชัดเจนพร้อมปฏิบัติการเอาจริงเพราะยังไงเนี่ยเวลาผลักดันเนี่ยมันต้องมีการยื้อยุดฉุดกระชากนั้นการถ่ายทำทุกอย่างต้องเรียบร้อยเพราะว่าสังคมโลกจะยอมรับว่าเอ้ยไอ้ไทยนี่มันมืออาชีพเว้ยใช้กฎหมายเป็นเว้ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นสากลปฏิบัติการเป็นแบบสัดส่วนตรงนี้สำคัญมากครับแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าวันพรุ่งนี้ถ้าเราไม่สามารถดำเนินกลยุทธ์แสดงยุทธการที่ประชาชนเชื่อมั่นว่าเออเปิดหัวแล้วส่วนจะจบเมื่อไหร่ประชาชนจะมองว่าเอ้ยมีแนวโน้มที่จะจบแล้วเราได้แผ่นดินไทยของเราเนี่ยซึ่งจริงๆมันเป็นของเราอยู่แล้วแต่ทางนี้ลุกรานก็ผลักออกถ้าประชาชนเชื่ออย่างนี้ไปได้แต่ถ้าเกิดประชาชนไม่เชื่อนะครับ กองทัพก็จะมีปัญหาเรื่องเครดิตแต่ที่อาการหนักที่สุดจะกลายเป็นรัฐบาลเลย ทั้งทั้งที่นโยบายเรื่องความมั่นคงรัฐบาลนี่มีสองข้อเท่านั้นแหละครับเรื่องไอ้ไทยกัมพูชากับเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าไอ้นโยบายนี้ไปไม่รอดนี่โอ้สุ่มเสี่ยงที่อาจจะต้องยุบสภาเร็วกว่าที่ว่าสี่เดือนใช่ครับ
เนี่ย เป๊ะเลยครับที่เสแมวบอกเนี่ยเพราะว่า
ครับ
พอวีระเขาประกาศแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้นะ
ครับ
ถ้ามึงหน่อมแนมนะ
ครับ
กูจะไปเองเออเขาไปวีระประกาศแล้ว
นั่นแหละครับ เพราะจริงๆตอนนี้ผมว่าตอนนี้ประชาชนมันพอพรุ่งนี้หันไปข้างหลังเนี่ยประชาชนมันอยู่ข้างหลังหมดแล้ว
เออ ได้อื้อเลยวีระบอกโอ้ยพี่ไปกับผมไปร้อยอะพรุ่งนี้เออ
ใช่ไหมครับอ่า ดังนั้นทหารเนี่ยก็ต้องกลับไปมีหน้าที่เฮ้ย วางแนวแม่ประชาชนเกินแต่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยตำรวจกับป่าไม้เนี่ยก็ต้องดำเนินการทางยุทธวิธี
เออ อืม อืม
แบบเรียกว่ามีศาสตร์มีศิลป์แล้วครับใช่ครับ
แต่หนักสุดเนี่ยมันจะมาตกทหารแล้ว
ครับ
เพราะว่า ผบตรเขาสัมภาษณ์สวยมากเลยแต่เขาเต็มที่เลยกองอะไรไอ้ปราบจราจรพร้อม
ครับ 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 ครับ
แต่ตรงนั้นนะมันกฎอัยการศึกนะครับ
ใช่ครับ
ผมผมต้องฟังทหารนะอ้าวอ้าว
ใช่เขาเลยบอกผู้หน่วยการยุทธผู้รับผิดชอบยังไงต้องเป็นทหารเพราะคุณใช้กฎหมายแม่คุมเขาหมด
เออ เออ อืม
แต่เราบอกเฮ้ยปฏิบัติหน้างานผมอนุญาตให้คุณปฏิบัติไปนะครับกฎหมายตัวนี้เป็นตัวแม่แต่ว่ายังไม่ต้องบังคับใช้ไปบังคับใช้กฎหมายเฉพาะของคุณนั่นแหละ
อืม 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 อืม
ที่เฮ้ย เข้าเมืองผิดกฎหมายคุณก็ว่าไปกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองเฮ้ย
อ่า เออเออเออ
พอตัดลวดหนามทำลายทรัพย์สินราชการคุณก็ว่าเรื่องอาญาไปใช่ไหมถ้ามาต่อสู้ยึกยักอาขัดขวางการปฏิบัติการเจ้าหน้าที่
เออ เออ อืม
คุณก็ซัดไปตามนั้นแต่ผมมีอัยการศึกตรงเนี้ยเพื่อเวลากรณีที่คุณเกิดจะต้องจับมาเร่งด่วนมาโดยยังไม่ต้องออกหมงออกหมายเนี่ยก็ใช้กฎอัยการศึกได้ในการให้เชิญตัวมา
อืมอืม อืม
หรือไม่ก็ดึงใส่รถ
อืม
คุมขังไปก่อนเลยอ่าเจ็ดวันอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการเกื้อกูลกันแต่การปฏิบัติเนี่ยยืนยันครับต้องใช้ตำรวจเพราะเราบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันพื้นที่ประเทศไทย
อ่า อ่า ใช่
แล้วคุณบุกรุก
อืม
ก็เอาให้เรียบร้อยใช่ครับ
อืมแต่น่ากลัวมากเลยนะครับว่าคนไทยตอนนี้เรื่องกระแสรักชาติเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ยังไม่คิดเลยว่าเขาจะรักชาติขนาดนี้นะเนี่ยทุกจุดเลยหน้าบ้านแม่งติดธงชาติกันเป็นแถวเออพี่ยังไม่ทันติดต้องรีบไปซื้อใหญ่เลยบอกให้เดี๋ยวกูไปแตะดาวเว้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ นั่นแหละครับใช่ครับ
รีบมาติดธงชาติหน้าบ้านเลยเนี่ย
ครับ
วีระเขาบอกแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ไล่ออกนะเขาจะไปช่วยเอปวีนา
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าโดนเข้าไปสี่ปี
ครับ
อ้าวอ้าวอันเดียวกันเลยอ่ะเออ
อ่า อืม ใช่ครับ คือก็มีบทเรียนในอดีตเพราะไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยเขาบอกจริงเนี่ยสมัยเขาเนี่ยเขาไปตื้นกว่านี้ด้วยซ้ำไป
เออ อืม
ยังไปดันโดนว่าไปรู้ข้ามไปกัมพูชาซึ่งมันไม่ใช่อ่าเขาก็มายืนยันแต่ตรงเนี้ยต้องระมัดระวังมากเพราะเชื่อว่าประชาชนยังไงมาแน่โดยเฉพาะในพื้นที่ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นจัดตั้งนะฮะ
ใช่ เออ อืม
มันมันเป็นคนในพื้นที่ที่มาเองอยู่แล้ว
ขอไป
เออนั่นแหละครับฉะนั้นไม่ไม่ต้องแต่กัมพูชาเนี่ย
เออขอไป เออ
จุดอ่อนคือเป็นจัดตั้ง
เออ
ฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องของสปอนเซอร์
เออ
กับถ้าเกิดการปฏิบัติการของเราเนี่ยเข้มงวดจริงเนี่ยไอ้แบบจัดตั้งเนี่ยกองหน้าเพนก่อน
เออ
เออนะครับแล้วจริงๆเนี่ยทหารทางฝั่งนู้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นครอบครัวทหารด้วยเป็นทหารด้วยทหารเขาจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าไม่ไหวเขาก็เอาครอบครัวเขาเพนก่อนเหมือนกัน
อืม อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยกัมพูชามีจุดอ่อนเพราะเรารู้ว่ามันเป็นม็อบจัดตั้งใช่ครับ
อืม แล้ววีระเขาก็ประกาศแล้วนะเขาบอกนาวาอากาศตรีประสงค์น่ะ
ครับ ครับ
อยากรู้หนังสือพิมพ์ไปสัมภาษณ์ทีวีไปสัมภาษณ์เขาเลยเขาทำแบบผู้อพยพตรงนั้นน่ะ
ครับ ถูกต้องสิครับปฏิเสธไม่ได้เพราะตอนนี้เจ้าที่
เออ
ยู เอ็น ก็ออกมาชี้แล้วว่าเอ้ยตรงนี้ไม่ต้องมาพูดถึงหรอกเมื่อก่อนในอดีตผมมาปฏิบัติงานอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ประเทศไทย
เออ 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 อืม
ฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องกังวลหลักความชอบธรรมคือ เป็นอนาธิปไตยอาณาเขตของเราอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่ารูปแบบการปฏิบัติเนี่ยก็ยืนยันว่าต้องปฏิบัติให้เป็นสากลยื้อยุดฉุดกระชากไม่เป็นปัญหาครับแต่ว่าเป็นการปฏิบัติที่สากลเขารับได้ก็โอเคแล้วใช่ครับ
ใช่ไหมเราอ่านขาดเป๊ะเลยนะอ่านขาดถูกทั้งสองฝ่ายเลยแต่จากการประเมิน
ครับ ครับ
เขมรประกาศแล้ว
ครับ
ยอมตาย
ครับ
เพราะว่ากูเกิดมากูก็เกิดตรงนี้เออดูมันพูดเขาเออมันบอกมันมันยอมตายแล้ว
ครับ ครับครับ ครับครับ
มาก็อยู่ตรงนี้ไอ้ทางเราก็บอกว่าเฮ้ย
ครับ อืม
ดินแดนไทยไม่ได้อ่ะ
ครับ ครับ
แล้ว พวกนี้
ครับ
จะดำเนินการให้คนไทยดูว่าทหารไทยตำรวจไทย ไอ้ป่ามงป่าไม้สู้จริงเนี่ย
ครับ
ยากมากเสแมวประเมินนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ครับคือขั้นแรกเนี่ยต้องแสดงพลังอำนาจให้เห็นจริงเลย
อ่า
กองกำลังเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ยประชาชนเชื่อใจละ
อืม
ว่าเอาจริงแน่
อืม
และการปฏิบัติการเนี่ยผมเชื่อฮะเจ้าหน้าที่มีศาสตร์และศิลป์มีประสบการณ์และรู้ที่ไอ้นั่นบอกจะสู้จนตายเราไม่ได้เอาตายหรอกเพราะเราจับใส่คุกไปก่อนแล้วเออ
อืม <laughs> เออ
พอกองหน้าโดนไปสักไม่ถึงสิบคนแล้วครับ
เออ
มันเป็นจัดตั้งฮะเดี๋ยวมันก็อ่อนแรงแล้วก็เฮ้ยตัวใครตัวมันเว้ยถอยแล้วไม่เอาละใช่ครับ
อืม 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 พรุ่งนี้เนี่ยจุดเสี่ยงเนี่ยตั้งแต่นายกลงมาเลยนะ
อ่ะใช่ครับ
ถ้าพลาดถึงนายกเลยนะ
พลาดเลยยังไงก็ถึงนายกครับกองทัพก็โดนตำหนิตีเตียนกันน่าดูล่ะแต่ว่าสุดท้ายซวยที่สุดคือรัฐบาลใช่ครับ
เออคุณจะบอกเออ เออ เออ นายกหนูเนี่ยอ้วกแน่อ้วกแน่
เออนั่นแหละครับหนักเลยใช่ครับ
อ้วกแน่
มันปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะทางนโยบายต้องถือว่ามาจากรัฐบาลและการปฏิบัติการเนี่ยมันเป็นการสนธิกำลังไม่ว่าจะพลเรือนตำรวจทหารถึงแม้ทหารจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จในกฎอัยการศึกก็ตาม
อืม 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 อืม
แต่ความสำลิดเนี่ยมันต้องนโยบายชัดเจนและฝ่ายนโยบายเกื้อหนุนในการสนับสนุนไอการสนธิกำลังมันถึงจะมีประสิทธิภาพใช่ครับ
อืมและเอาละไอ้ฮุนมาเน็ตเอาอีกแล้ว <laughs> มันบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทำเจรจาก่อน
ครับ ครับ
เอาบ้านหนองจานไอ้อะไรเนี่ยไป
ครับ
จี บี ซี ก่อน
ครับ
อ้าวเอาไงอ่ะเดี๋ยวแบบเออ
ครับ อ่ะตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราก็ตอบกลับไปแล้วไม่ต้องมา
เออ
จี บี ซี อาร์ บี ซี อะไรหรอกเพราะว่าเอาแผนที่จะอพยพคนมาเห็นก่อน
เออ เออเออ
ซึ่งเราบอกไปตั้งแต่ว่าวันที่เจ็ดควรจะมาแล้วเมื่อไม่มางั้นไม่ต้องมาพูดคุยเราก็เลื่อนการพูดคุยไปแต่เจ
เออ เออ เออ
บี ซี จี บี ซี อาร์ บี ซี ไม่ต้องคุยกันทั้งนั้นเพราะอีกหน่อยอนาคตเนี่ยฮะไอ้ทั้งสามคณะเนี่ยมันสามารถรวมเซตมาอยู่ด้วยกันได้เลยถ้ามันตกผลึกร่วมกันได้แต่ตราบใดที่ไม่เอาแผนอพยพคนของตัวเองออกกลับไปเนี่ยไม่ต้องมาคุย
เออ เออ อืม อืม อืม
นั่นแหละครับถือว่ากองทัพเขาปฏิบัติชัดเจนใช่ครับ
โอ้โห และ ยุ่งกว่านั้นอีกคือจีนเอาอีกแล้วดิ
ครับ
ทูตจีนไปตามกัมพูชาเนี่ยมันเสริมแล้วอ่ะเออเออเออออกแล้วอ่ะ
เห็นไหมครับ ฮะที่ผมบอกไปแต่แรกครับ ตรงนี้เราบอกอเมริกามาเสร็จเฮ้ยจีนมาอีก
ทัวร์ลงเลย
ตรงนี้เราก็ต้องยืนยันไปชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้พูดถึงการมาลุกรานนะเขาบอกพร้อมสนับสนุนการพัฒนา
เออ เออ
รักษาอธิปไตยร่วมกับกัมพูชาแต่เราก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะกรณีถ้าเกิดมันมีการเผชิญหน้ากันเนี่ยแล้วเราเกิดมีการต้องเราตั้งรับเชิงรุกคือหมายความว่าตั้งรับเสร็จปั๊บเราตีโต้ตอบไล่ติดตามไปสร้างเครื่องกีดขวางตรงนี้แล้วบางทีมันเป็นการไปรุกเหมือนกันเนี่ย
อืม อืม อืม
อาจีนไม่ใช่ไปสนับสนุนกัมพูชานะ
อ่า
อ่าคุณก็ต้องนิ่งเฉยของคุณไปแต่ตอนนี้เชื่อว่าทางจีนระมัดระวังนะเพราะการสู้รบที่ผ่านมาเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาต้องยืนยันว่าพื้นฐานใช้อาวุธของจีนนะครับอาวุธกระสุนกระสุนอะไรต่างๆใช้ของจีน
อ่า
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จรวดหลายลำกล้องก็ใช้
อืมของจีน
จรวดก็ใช้ของจีนแต่ปัญหาเกิดว่าพอการปฏิบัติการเนี่ยดันมายิงเป้าหมายไม่ใช่ทางทหารเป็นเป้าหมายพลเรือนบ้านประชาชนโรงเรียนโรงพยาบาล
อืม เออ ปั๊มน้ำมัน
จีนเลย จีนเลยต้องถอยหลังเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไปเฮ้ยอาสนับสนุนละเมิดมนุษยธรรมใช่ไหมครับตรงเนี้ยพอมีข่าวอะไรตรงหลังเนี่ยจีนถึงต้องออกตัวเลยเฮ้ยไม่ใช่
เออเออ อืมอืม
แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องโดรนเนี่ยเราก็รู้โดรนก็มาจากของจีนที่กัมพูชาใช้จีนก็รีบออกตัวอีกเอ้ยไปโดรนตรวจการ
เออของจีนเลย เออ
ไม่ใช่โดรนที่มาโจมตีนะครับแต่
อืม
ไอ้กองหน้าของไทยที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยที่ปฏิบัติการอยู่บอกเอ้ยจริงๆไอ้โดรนเนี่ยมันก็มาหย่อนระเบิดเหมือนกันนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากัมพูชามันอาจจะพัฒนา
อืม
apply ขึ้นมาจากตรวจการมาใช้โจมตีด้วยก็ได้แต่จีนเนี่ยรีบออกตัวเลยเพราะว่า
อืม เออ
จีนเสียวไงฮะว่าเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาไปด้วยว่าเอ้ย
เออ
ละเมิดมนุษยธรรมตรงนี้แหละครับทำให้การอะไรเดินหน้าของกัมพูชาถึงหันลีหันขวางอยู่เพราะว่าจะไปเอาเงินไปซื้อเองก็ไม่ไหว
อืม
ก็ต้องขอการช่วยเหลือแต่ถ้าพี่ใหญ่ไม่ช่วยเหลือมันก็ไปต่อไม่ได้ใช่ครับ
อืมครับ หลังจากที่พ่อเบนจามินเขาเอาเรือไปเนี่ย
ครับ
คนเริ่มอ่านเกมไปอีกอย่างแล้ว
ครับใช่ครับ
อ่านเกมว่า บ่อนไทยเนี่ย
ครับ
ที่รัฐบาลต้องการจะให้เปิดเป็นใน
ครับ
Entertainment Complex เนี่ย
ครับ
เฮ้ย ไม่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 ใช่ว่าไอ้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 อยู่เบื้องหลังไม่ใช่เบนจามินนะแล้วไม่ใช่จะทำที่ฟอกเงินนะเอาเสมาเห็นยังไงเนี่ยเขาเริ่มอ่านออกมาแล้ว
ครับ ครับ อันนี้แหละครับจริงๆเนี่ยคนเริ่มมองไงฮะแสดงว่าตอนที่มีการข้อตกลงกันระหว่างผู้นำจิตวิญญาณสองประเทศแล้วมันเกิดมีการผิดข้อตกลงอะไรหรือเปล่าคนก็มองว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับเรื่อง
เออ เออ
Entertainment Complex ไหมมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่จะไปหา
อืม
ประโยชน์ในทางทะเลอะไรกันไหมและเกิดปฏิบัติตามไม่ได้ก็มาหักเหลี่ยมกันอ้าวปรากฏชายคนนี้ขึ้นมาเบนจามินเอ๊ะอ้าวตรงนี้กลายเป็นว่า
อืมอืม อืม อืม
ก็เถียงกันอยู่เฮ้ย ตัวจริงตัวปลอมตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยคนนี้มีชื่อเสียงในทางเรื่องที่เป็นเชิงลบขึ้นมาอ้าวแล้วมีใกล้ชิดกับผู้นำฝ่ายกัมพูชาอ้าวมาใกล้ชิดผู้นำฝ่ายไทยอีกเออ
อืม ฝ่ายไทยอีกเออเออเออ
แล้วก็เป็น
สนิทกับมาเลอีก
คล้ายๆว่าเป็นคนที่ไปเคลียร์ทางธุรกิจทางสายสีเทา
เออ
มากกว่าคนก็เลยเริ่มมาอ่านว่าอ๋องั้นไอ้ไทยเนี่ยที่จะมี Entertainment Complex หัวใจไม่ได้อยู่ที่ Entertainment มันอยู่ที่บ่อนคาสิโน
เออ
แล้วบ่อนคาสิโนทุกคนก็มาจบพอเห็นตัวละครเหล่านี้อ้าวกลายมาจบว่าเฮ้ยมันเป็นฟอกเงินหรือเปล่าวะใช่ไหมครับตรงเนี้ย
เออ เออ เออ
แล้วมันบอกว่าเอาเปลี่ยนคิดว่าเปลี่ยนพื้นที่การฟอกเงินน่ะให้มันดูมีเครดิตดีขึ้น
อืมอืม เออ
เพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ใช้บริการของกัมพูชาหรือทางเมียนมาเนี่ย
อืม
มันเป็นภาพลบต่อโลกแต่ถ้ามาทางไทยเนี่ยเอ้ย
อืม อืม
มันเป็นเรื่องคาสิโนดูดีแต่สุดท้ายเนี่ยคนไปอ่านหน้างานเลยว่าจบของไม่ใช่แล้วไอ้คาสิโนเนี่ยกลายเป็นแหล่งเอามาฟอกเงินเสียแล้วใช่ครับ
อืม อืม เออ
ไปเกื้อกูลธุรกิจสีเทา
และอันนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่พออ่าชะลอยังไม่เป็นไรนะพอถอนออกเขานั้นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ไอ้ฮุนเซนเป็นบ้าเลยใช่เออเออเป็นบ้าเลยเออ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็หงุดหงิดว่า
เออ
เอ้ยเขาไม่อยากให้เกิดในของเราแต่เขาก็เริ่มยอมรับว่าเฮ้ยถ้าไม่เกิดไม่ได้เว้ยเพราะว่าภาพพจน์ทางประเทศทางนั้นมีปัญหา
เออ อืม อืม
มาใช้บริการทางนี้แต่เหมือนเป็นหุ้นส่วนกันไงแอบก็รับได้แต่พอไอ้ของเราเนี่ยพอถูกถอนอ้าว
อ่า
ไอ้ข้อตกลงที่ว่ากันไว้ไม่ว่าจะเรื่องกรณีจะเอาประโยชน์ในทางทะเลก็ไปต่อไม่ได้อ้าวไอ้คาสิโนก็ไปต่อไม่ได้
เออ เออ เออ
ก็นั่นแหละครับก็เลยเกิดการอาละวาดกันขึ้นมาเลยใช่ครับ
แล้วข่าวมันเริ่มลือ
ครับ
เอ้า เฮ้ยค่างวดแรกกูจ่ายไปแล้วอ่ะอ้าวอ้าว
นั่นแหละ ปัญหาเนี่ยที่ผมบอกอะการที่จะเกิดไอ้เกี่ยวกับ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอย่าว่าแต่ประเทศอะไรเลยที่ไหนในโลกฮะมันก็จะมีการจ่ายตามขั้นตอนตั้งแต่เกิดกระบวนการล็อบบี้ยิสต์ขึ้นมาจนรัฐบาลอนุญาตจนก่อสร้างมันก็จะว่าไปเป็นงวดงวด
อ้าวเออ เออ อืมเออเออเออ อืม อืม
ปัญหาก็คือว่าไอ้ชั้นต้นเนี่ยกระบวนการล็อบบี้ยิสต์มันจ่ายไปแล้ว
เออใช่
เออแล้วมันไม่เดินต่ออ้าว
เออ
มันก็มีความเป็นไปได้ที่ทำให้เกิดปัญหาใช่ครับ
อืมแล้วดูนะแต่ประเทศเราก็พระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์จริงนะแมว
ครับ ใช่ครับ
เมื่อเช้านี้เดอะมอลล์มันแถลงแล้ว
ครับ
ที่เขาจะสร้างไอ้ entertainment complex อะ
ครับ
โรงหนังอย่างเดียวตั้งหกสิบกว่าโรงอะโอ้ศูนย์ประชุมใหญ่แล้วแถวบางนาหรืออะไรโอ้โห
ใช่ครับ ครับใช่ครับแถวบางนากมต้นต้น
อย่าพี่ดูแล้วเพ้อเลยเฮ้ย
ครับ
แม่งใหญ่กว่าที่ไอ้ มาเก๊าอีกอะเออ
ใช่ครับ มาเขาก็ปรับรูปแบบได้เพราะว่ามันมีจุดขายแบบตรงอย่างนั้นไป
เออ เออ
แล้วเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่แต่จริงๆเนี่ย Entertainment Complex ของรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยมันกลายจริงๆไม่ใช่ไอ้ Entertainment เป็นองค์เป็นส่วนประกอบแต่ว่าตัวหลักก็คือไอ้คาสิโนที่ว่าใช้พื้นที่แค่เล็กน้อยแต่ปรากฏว่าไอ้เล็กน้อยแหละคือตัวหลักไอ้ตัวอื่นเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบใช่ครับ
เออ เออ แล้วโอ้โหฟังแถลงแล้ว ใช่เลยนะ
ใช่ครับ
ห้องประชุมอ่ะ
ใช่ครับ
มีประชุมตั้งสามสิบห้องอ่ะ
แต่ก็เหมือนกันนะแบบเวลาที่จีนเนี่ยเขาทำ
เออ
Entertainment Complex ก็ไม่มีคาสิโน
เออ
เห็นไหมเขาก็ทำใหญ่เป็นเมือง Entertainment Complex เลยแต่ก็ไม่มีคาสิโนใช่ครับ
เออ เห็นที่บอลเดอะบอลมาเซ็นทรัลจะเอาอีกแล้ว
อ่า
แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเลยทีเพราะว่าเอานี่ไง
เออนั่นแหละครับ
entertainment ก็ไม่มีไง
ก็นี่มีแล้วไงก็จบแล้วใช่ครับ
เออมึงเปิดคาสิโนอย่างเดียวเลยเอามันชิบหายไปเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เออเฮ้ยเป็นไปได้นะเนี่ย
ครับ
แล้วก็วุ่นกันอุตลุดหมดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเหตุการณ์มาประดังกันเลย
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห ก่อนที่จะหมดช่วงแรก
ครับ
แล้วถ้าเกิด พ่อหนูเขาเกิดเฮ้ยกูไม่สนใจแล้วกูยุบแม่งแล้วกูไปแล้วไป
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นวะเนี่ยยุบเลยไม่ต้องคอยสี่เดือนแล้วกูยุบเลย
คือตรงเนี้ยมันมีโอกาสนะครับสิ่งบอกเหตุที่มันอาจจะเกิดการยุบก่อนสี่เดือนเนี่ยดูอย่างเดียวเลย
เออ อืม อ่า
ถ้ามันมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
แล้วมีชื่อนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยนะ นะครับนายกยังไงต้องไม่ให้เกิดการยื่นฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลต้องหาข่าวตลอดเหมือนกัน
อืม
ว่าเฮ้ยปิดสมัยประชุมสิ้นเดือนตุลาเปิดประมาณกลางเดือนธันวาถาตรงนั้นเปิดปั๊บเดี๋ยวฝ่ายค้านยื่นถ้ายื่นปั้งเนี่ย
อืม อื้ม อืม
มันไม่ได้เลยนี่ครับเพราะว่าประธานรัฐสภาก็คล้ายๆเหมือนเป็นเอียงๆมาฝ่ายค้านถ้าเกิดว่ารับปั๊บอ้าวไอ้รัฐบาลเรียบร้อยเลยเพราะว่ายุบสภาไม่ได้
อ่า
ตอนนี้ก็หวาดหวั่นว้าวุ่นเลยฉะนั้นถ้าจะยุบเนี่ย จะยุบก่อนแต่ต้องการข่าวดีแต่ตรงนี้ฮะจับตาดูเลยถ้ามีการว่าจะยื่นแล้วในการยื่นนั้นมีชื่อนายกอยู่ด้วยนะครับอภิปรายไม่วางใจเป็นตัวบุคคลแต่มีนายกด้วยยังไงชิงยุบเลย แล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไปสู้กันเลือกตั้งนโยบายที่ขายกันไว้จะเรื่องไอ้ เอ็ม โอ เอ ที่ตกลงกันไว้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ตามนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องอื่นๆก็ตามอ่ะก็เฮ้ย ไม่เอาละที่ว่า จะตกลงกันว่าอย่างไรก็ไปก่อนแล้วเอาอย่างเดียวเหลือเรื่องเลือกตั้งนะเขตกับพื้นที่ก็เท่านั้นนะแต่อย่างอื่นนี่ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วว่าที่เราจะมาตกลงกันไอ้
อืม เออ เออ
เอ็ม โอ ยู เอาไม่เอาไอ้ ไม่ต้องพูดถึงจบเรื่องมติแก้ไขไม่รู้จบเวลามันไม่ทันละ
เออ เออ ใช่
ก็ไปตรงนั้นแล้วก็คุณก็ไปหาเสียงเอาสิ
เออ
พอชนะเป็นรัฐบาลก็ค่อยมาเดินเรื่องสองข้อที่มันยกเลิกไปใช่ครับ
เออ โอ้โห นักการเมืองก็ตอนที่เดินไม่ตรงทางนะเอวบิดเลยนะเอวบิดเลยเอวบิดกลับตัวไม่ทัน
ตอนนี้ตอนนี้ครับต้องต้องหูไวตาไวเออนั่นแหละครับ
เออ
และมันเป็นสิ่งบอกเหตุนะครับที่ตอนนี้มีการกระพือโอ้ไปนู่นย้ายพรรคโน่นพรรคนี้เกิดเนี่ย
เออเออ
มันเร็วกว่าเวลาตามควรก็แสดงว่าเขาก็หูไวตาไวนะครับก็เป็นสิ่งบอกเหตุ
เออ ครับ
ครับ
ก็เมื่อดูข่าวเร็วๆนี้ไง
ครับ
ก็เรียกชื่อเอ่อเพื่อไทยเรียกชื่อเอาตัวมาอยู่กับภูมิใจไทยแล้ว
ครับ
<laughs> โอ้ยอะไรกันนักหนาเอ
นั่นแหละครับ มันไม่มีหลักประกันอะไรทั้งสิ้นนะครับณตอนนี้ต้องฟังหูไว้หูใช่ครับ
อ ครับ อ่ะพักสักครู่เดี๋ยวมาต่อช่วงที่สองครับ